น่ารักครับน่ารักมากๆครับ นะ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  คุยกันเป็นปีมีความหมายอะไร เขาไม่ต้องการหัวใจ เขาบอกคิดถึงเขาคิดถึงอะไร จะไม่ใช่เรื่องอย่างนั้น เขาบอก ทำแบบนี้ให้ใคร ให้เธอก็เลยเชื่อใจ เขาบอกว่ารักรักคนนี้จะตาย แล้วสุดท้ายเป็นเอาทุกๆคนเลยครับ ที่เขาหวังแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการเสียใจ เขาหวังแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการเสียใจเขาเลยจะไปไม่แคร์เอาไว้รุ่นส่งเสียงมา โอเค เอา one two three ไป พี่น้องถุงส่งน่ารักทุกคน เอาคนน่ารักส่งเสียงดังๆหน่อย เดี๋ยวฝั่งนี้ช่วยร้องหน่อยนะฝั่งนี้ดูเงียบๆไปครับเอาช่วยนะปุ้ยกันมา ที่เขาหวังแค่7 นาทีว่าไงครับ ว่าเปลือ เขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดนมนมครับ นมนมจ๋าเอาว่าเจ้าใจไป เขาหวังแค่7 นาทีต้องการแค่เพียงเท่านี้เขาไม่ได้รู้สึกดีเขาไม่มีความจริงใจเขาเพียงแต่คิดจะลองเขาบอกว่าเธอมันง่ายเขาแค่ต้องการเสียใจเขาเลยจะไปไม่แคร์ เอาส่งเสียงดังๆได้ เป็นคนธรรมดาบางคนบนฟ้าอยู่แสนไกลก็ดูดีในวันนี้ว่าเธอในควงแขนใคร อยากได้ตัวเธอมาไว้แล้วฉันต้องใช้แผนได้และเธอน่ะก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและทั้งใจ ครั้งแรกที่ได้เห็นและตัวเธอช่างงดงามทุกครั้งที่ได้มองและเซลล์สมองมันจดจำแต่เธอนั้นจะไม่มองมาดูถูกวาจาคงหมดกันและนางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดาลาวา อารามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งและถึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครพี่รมรักใครผูกพันหัวใจและพี่ไม่ ดึงคำลือเรื่องหัวเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาแค่เพียงครั้งเดียวก็ทราบซึ้งถึงวิญญารำพึงคอยพากันหนึ่งถึงอาเจ ไอชมเอ้ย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  พี่ชมเอ้ยชมงามอารามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งได้ถึงใจแค่เพียงครั้งเดียวสมัครพี่รมรักใครผูกพันหัวใจแล้วพี่ไม่ร้างลาตั้งคำลือเรื่องหัวเมืองตั้งนานมาชมว่าวิไลงามตากว่าเทพธิดาแค่เพียงครั้งเดียวก็ทราบซึ้งถึงวิญญารำพึงคอยพาแค่หนึ่งถึงอาเอาชมเอ้ย ไอชมเอ้ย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  เอาส่งเสียงดังๆได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่รู้อีทำปลือ ว่าเข้าไปแค่ ดักเกิดจากใจ เวลาเห็นหน้าแล้วมันตื่นตันก็ได้แต่มองเธอเดินผ่านไป ได้บอกให้ฟังว่าใครคนหนึ่งมันชอบเธอจังแต่ภาพของฉันละมันไม่น่ามองว่าเป็นเด็ก เอาช่วยร้องหน่อย ไม่ชื่อกระดา พี่ชื่อเขี้ยวตัดยา มหาลัยงัวชน ตื่นเช้าเดินตามยาวดนก็จูงวัวชนให้คนกับงัว ว่าน้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแลงัวมันหวั่นไหว ว่าเธอมองมาแต่ละทีละทำพี่บัดซี่ละก้มหน้าเดียวไว้ ว่ามีแต่งัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจ อยากจะบอกไปแต่ใจไม่กล้าว่าเพื่อกับพี่น้องถูกต้องครับ ว่าเราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว ว่าซากลัวเธอไม่สนใจว่าเราเด็กบ้านบ้านคงไม่สาไร ไม่ทุกข์ใจมันเด็กหาได้ในลานแค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวพอดูตัวก็รักเธอเม็ด เต้นให้ดูก่อนเต้นให้ดูก่อน เต้นให้ดูก่อนเลย ก็เป็นแค่เด็กบ้านบ้าน หน้าเวทีคนไหนไม่เต้นไม่ให้จับมือนะฮะ ถ้าให้จับมือต้องเต้นให้ดูก่อนเอาเต้นให้ดูก่อนนะ โอเคมาจับได้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ๋า จริงเออน่ะปุยล่อขนาดนั้นเลยเออ แล้วน่ะปุยล่อไม่มีคนโบ้แล้ว ตื่นเช้าเดินตามยาวดนก็จูงวัวชนคนกับงัว ว่าน้องสาวคงไม่รู้ตัวว่าทำเด็กแลงัวมันหวั่นไหว ว่าเธอมองมาแต่ละทีเดี๋ยวนะปุยจะได้นะแป๊บหนึ่งนะ ก้มหน้าเร็วไว ก็มีแต่งัวที่เป็นเพื่อนรู้ใจอยากจะบอกไปแต่ใจไม่กล้าเอาพี่น้องถูกต้องมาว่าหรือครับ ว่าเราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงงัว ซากลัว คงไม่เล่นนักลุงกันเนาะ ใจเหมือนเด็กหาดใจในลาดก็แค่เด็กบ้านบ้านที่ไม่เจียมตัวพอรู้ตัวก็รักเธอแม้ใจว่าเป็นแค่เด็กบ้านบ้านที่รักเธอมากว่าใคร อยากจะ เรียกกองไว้ก่อน เรียกกองไว้ก่อน โอเค นี่น้องเล่นนั่งลุงกันเนอะ อ๋อเจ้าตัวนั่งลุงแล้วเป็นไหนนั่งไม้อะเป็นไหนนั่ง จำเจียงได้มั้งจำเจียงนั่ง เอาไม้ตัวแดงมาที่ไม้ตัวแดงมานี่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 ตื้อตัวนั่งลุงขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ มาน้องมา เช็คเช็ค เอามาขึ้นมาขึ้นมา เล่นนั่งลุงกันต่ำเจียงต่ำเจียงตัวได้มั้ง
จำเสียงอะไรตัวกับผม
ร้องเพลงมาอะไรหัวจนเป็นไหม
แกนได้กับ
นี่มีตัวได้มั้งนี่เอา นี่มีตัวได้เดี๋ยวปีช่วยตื้อมาเดี๋ยวปีตื้อมาให้กัน ตื้อมาเดี๋ยวปีตื้อมาให้ก็ได้น้องมา
อันนี้นู่นนุย
โน่โน่ย
ไอ้นี่เถง
มาช่วยน้องตื้อตัวนั่งทีอันนี้ลุงเทีงเอา ถึงกะ
ไอ้นี่ตาโต
ตาโต้เดี๋ยวกว้าโน่หน่ยกับตาโต้ไว้แก่ปีเขาก่อนตึงตื้อ มันมาตู้เร็วเนี่ยนะ นี่ลุงเทียงอะ
ครับ
เอามาอะไรวะจนเที่ยงลุงเทียงดิ เอาไม่ต้องมีขี้เอามาดนตรีอย่างเดียวกดไม่ต้อง เราเด็ก
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว ซากลัวเธอไม่ท่าอะไรเราเด็กบ้านบ้าน
ว่าใคร ไม่ตื้อ
กระดูกใจมันเด็กอาใจไหนล่ะ
โอเคเอาตักใต้พี่น้องเรียนถูกต้องเป็นเจียงนี่นุลุงนู่นุย
ไอ้ลุงเตง
เอาลุงเตียงอะเอาตักใต้พี่น้องถุงตรงเป็นเจียงลุงเตียงที่ไอ้ป้อนหลูหลูล้านล้านโรงเรียนถุงตรงที่ไอ้ประสบความสำเร็จไอ้ก้าวหน้าในการหน้าที่ ทุกอย่างเลยเอาไอพล ลั่นโรงเรียนตุงตรงตีวันนี้ลูกเตงมาแล้ว
บอลบรื้อก็ให้ลูกหลานทุกคนเนี่ยตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกนะ ทุกคนเนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยได้เกรดดีให้ทุกคนเนี่ยได้เป็นที่รักของพ่อแม่ทุกคนเนี่ยสอบไปได้บ้านทุกวิชาพี่น้อง
โอเคนี่ลุงโน่นุยแล้วลุงโน่นุยแล้วคว้าเตอร์ก่อนทีมงานมาช่วยเตอร์ตัวนั่งที่กับเตอร์รูปนั่งที่ นี่ลุงโน่นุย
ครับผม
ลุงโน่นุย ลุงโน่นุยตักใต้ไหนอ้วที่ตักใต้โกเด้ตุงตรงที่ตักใต้โกเด้ตุงตรงที่ลุงโน่นุยนู้
สวัสดีครับโกเด้
<laughs> นี่โกเด้บ่ที่บ่ ก็ตังโกเด้ก็ตังโกเด้กินนม
อ๋อเนี่ยวันนี้เนี่ยเราเจอผู้ใหญ่ใจดีนะ
ครับ
เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีเราเนี่ยควรจะแบบบรรเรือมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆมั้งเลยนะ
ครับ เอาน้ำใจไหนนั่งเอาน้ำใจไปทำไร
อะไรเอาแบบไปพัฒนาอย่างเรียนครับผม
โอเคโอ้ยเปล่าอันแรงเป็นโอเคมาเอานี่ลุงนู่นุยแล้วตึงไกลเลยนะ นี่ลุงได้นะนี่
โต
ลุงโต้นี่สวัสดีคุณครูอาจารย์ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคุณครูอาจารย์ที่ลุงโต้ตักใต้อาจารย์ผู้อำนวยรองผู้อำนวยการและก็คุณครูอาจารย์ที่ ตักใต้สวัสดีสวัสดีนี่โกเดตุงตรงไงเลยนี่ขอบพระคุณครับขอบพระคุณโกเดตุ้งสงครับได้รูปกับล้านที่ครับไหนหัวครับนี่
ได้เราได้กับใครได้
<laughs> แล้วว่าขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณโกเดตุงตรงครับเอานี่ตักใต้ตันผู้อำนวยการตันรองผู้อำนวยการและก็คุณครูอาจารย์โรงเรียนตุงตรง
สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้อำนวยการคุณครูและก็คณะบริหารทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ
ผมชื่อนายโตนามสกุลต่างกินต่างก็ต่างกดอ้อลบเดินต่างใต้ตุ้งปฏิกแล้วนอนใต้
ครับ
เอาไว้ในจากหน้ารถแล้วก็เอาเสื้อคลุมแล้วก็บิดดังบือ
โอเคขอบคุณครับเอาช่องเที่ยงที่ไหนนั่งจือปลือตัวน้องทีนี้เอาไหนนั่งไหนนั่งจือปลือไหนนั่งอ่ะ น้องจือเล่นจือว่าปลือครับ จือได้อะ จือเล่นจือได้จือเล่น จือจำจือเองไม่ได้ <laughs> จือเล่นจือเล่นจือไหนนั่งเลยจือไหนนั่งเลย จือน้องไอ้ได้ครับ
ชื่อ
ไอ้ได้นะจือไอ้ได้นะ ไอ้ได้เที่ยงตรงนะ
นั่งเตืองเที่ยงตรง
ไม่จ่ายที่เดียวนั่งได้นะ
นั่งเตืองเที่ยงตรงกับผม
นั่งเตืองเที่ยงทองบ้านอยู่ไหนนี่บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่หนาโพกับผม
อยู่หน้าผู้ตึงจือจริงนามสกุลจริงจือได้ครับ
ชื่อนายนาตยศที่ทุกไร่กับผม
เรียนจัดไหน
หมอกับ
มีแฟนยัง
ย่างครับ
อ๋อ นี่เพื่อนนั่นเพื่อนเจ้าวันนี้ได้ก็มีแล้วแต่ยอบไม้อะ มาดีอะตั้งใจเรียนดีแล้วกับน้องๆตั้งใจเรียนเอาจงเที่ยงไงกับนั่งเทืองเที่ยงทองที่ครับขอบคุณครับขอบคุณหมานะขอบคุณไหนนั่งครับขอบคุณมาได้รูปกับหนาปุ้ยมา โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาไว้รุ่นลุงส่งเสียงหน่อยเลยอ๋อดาบปุ้ยเส้นเดินมา ไอเส้นตรงไหน เอาไปต่อเลยจ้าไปต่อเลย จะตรงนี้ ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไรแต่ฉันรักใคร ก็เมื่อได้โดนจังหวะดีดีแต่1 2 3 4แล้วก็ถึงที่เฮป้ายเย จ้า เอเย เย เยมา เอาคนน่ารักส่งเสียงหน่อยจ้า น่ารักทุกคนครับ เป็นกุลสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกและตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยและกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่ไม่ชอบผู้ชายคุณพ่อคุณแม่และฉันอยู่ในใจประเดี๋ยวกลับไปเต้นในแหล่ก่อนเต้นในแหล่ก่อน เต้นรัวรัวแล้วไม่กลัวฟ้าดินเต้นก่อนเอเย เย เยมา โอเคครับเอเยเย เยจ้า เย เย หนุ่มๆทุ่งสงส่งเสียงหน่อย ขอบคุณครับ ตกเย็นโทรถามเพื่อนสาว ว่าคืนนี้เราจะไปไหนกันดี ฮิปฮอปป๊อปร็อกเรกเก้และไอจีเจเจต้องดนตรีดีดีเพื่อนสาวตอบยังไม่ลังเลใจว่าคืนนี้ไปแต่ไม่เกินตี 4ก็1 ทุ่มแล้วก็เริ่มแต่งตัวแต่รักสวยรักงามแล้วก็ต้องรักอากอนออกบอกแม่ว่าคืนนี้หนูมาดูดนตรีละวงแอลกอฮอล์ แดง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 เอ เอเอเอ เดี๋ยวน้องให้จะด้านหลังก่อนเดี๋ยวหลังเดี๋ยวหนักคุยหนึ่งนะแป๊บเดียวเอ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  เอเอ เอ เอ ขอบคุณครับ ร้อนไม่ร้อน ไม่ทราบว่าเป็นไงไม่รู้ว่ามาไงอาการรักเธอ ก็รู้มีคนจองยังบ้าไปยืนมองตกเย็นก็เพ้อ ยิ้มให้เมื่อเจอกันเปรียวฟลุกไปวันวันไม่กล้าขอเบอร์ ก็รู้จะมีแฟนไม่ได้จะไปแทนที่คนของเธอ ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะจุกตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้าน ทั้งที่รู้ตัวเธอน่ารัก ถูกใจนะไม่เคยเป็นอย่างนี้ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่เช้าเย็นก็รู้ว่าคงทำได้ แค่เช้านี้ ได้พบเธอ คิดถึงและนอนฝันดี <laughs> น่ารักทุกคนครับ ไม่ได้จะเกเรไม่คิดไปโมเมแย่งแฟนของใคร พี่ก็แค่เป็นอาการของผู้ที่นานนานจะแอบรักใคร <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทุกน้องทุกคน ไอ้คนมาทีหลังก็ต้องเศร้าต่อไป แต่อดใจไม่ไหวเมื่อได้ใกล้กับเธอ จะจุกตายอยู่แล้วนะ เธอรักนี้ไม่ได้บอกเธอ หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวันไปหลงชอบแฟนชาวบ้าน ทั้งที่รู้ตัวเธอน่ารัก ถูกใจนักไม่เคยเป็น ได้จ้าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วยนำปุ้ยร้องเพลงก่อนนะนะครับ เสื้อตัวนั้นกางเกงตัวนั้นไม่กล้ามอง มุมห้องนั้นเก้าอี้ตัวนั้นเธอเคยนั่งร้องเพลงด้วยกัน เรามีกันทุกวัน ในกล่องเก่าๆใบนั้นมันมีอะไร หนังสือเล่มนั้นรองเท้าคู่นั้นไม่กล้าใส่ จะเปิดเพลงนี้จะฟังเพลงนั้นจะทำอะไร ที่เธอคงไม่รู้เลยว่าฉันเสียใจเท่าไร อยากจะถามอะไรมากมายเลยมีคนร้องได้ไหมครับช่วยร้องหน่อยมาคนใหม่ เธองอนคนใหม่เขารู้ไหมว่าก่อนนอนจะต้องมีคนมาคอยกวนใจคนใหม่เขารู้ไหมว่าเธอชอบอะไรเขารู้ไหมว่าเธอกลัวอะไรเขารู้ไหมว่ามีใครคอยทำให้เธอทุกอย่าง ที่เขารู้ไหมว่ามีใคร พี่น้องทุ่งสงส่งเสียงมา ต่างแกล้งเป็นห่วงกาจะเดี๋ยวน้องปุ้ยก่อนเจนต่อนะเดี๋ยวน้องปุ้ยไม่ได้ร้องเพลงนะเดี๋ยวน้องปุ้ยก่อนเจนต่อแล้วนะครับ แต่ต่างคนต่างมาเดี๋ยวน้องปุ้ยก่อนเจนต่อนะเดี๋ยวน้องปุ้ยไม่ได้ร้องเพลงนะแป๊บเดียวนะครับ ช้าไป ก็ต่างคนต่างติดใจ ลองใจให้ช้างดู แต่ต่างคนต่างมันลอวันนี้กลับมานานเป็นห่วงกะจะมาลวงแต่กลับมาช้ำใจเดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะครับเดี๋ยวน้าปุ้ยเจนนายตอนเล่นนะ จ๋ามา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณจ้าขอบคุณนะ เดี๋ยวหนาปุ้ยเจนนายนะแค่ตู่ทับเดี๋ยวตอนเล่นเซ็ตนะทุกคนเลยทุกคนเลยนะเดี๋ยวถ้าหนาปุ้ยเจนตอนนี้เดี๋ยว หนาปุ้ยลืมเนื้อเพลง นะเดี๋ยวเล่นเซ็ตเดี๋ยวหนาปุ้ยเจนนายทุกคนเลยครับทุกคนเลย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ